มา ไปรอใส่มา ฮะ ไปรอใส่มาอ้าวเห็นบอบอกแล้วว่าหาวนอนอีกแล้ว เห็นบอ ไปเที่ยวใส่มา ไปคุยผู้สาวแม่นบอเมื่อกี้นี่นะ นานแม่ว่าอยู่ ไปทางใดมาเจ้าไปใส่มาบอกแม่ก็นานหาวนอนอีกแล้ว ไปเที่ยวเป็นหยังคือบ่อยู่เฮือน คือบ่อยู่เฮือนฮะ แม่บอกแล้ว ไปเที่ยวไสล่ะ ไปเที่ยวไส ไปเที่ยวไสมา บอกแม่ก่อน เบิ่งหน้าก่อน เบิ่งหน้าก่อนนี่ นานหาวนอนอีกแล้ว หาวนอนอีกแล้ว เห็นบ่เห็นบ่ ไปคุยผู้สาวทางใดมา บอกซะก่อนบอกแม่ก่อน นานนานเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไปใส่มาเมื่อกี้นี้ ฮะ ไปคุยสาวทางใด อดหลับอดนอน บอกแล้วให้อยู่เฮือน คือบ่อยู่ นาดนาดนาด เมื่อนอนไป เมื่อนอนไป สิมานอนได้ในข้างทางนี่ รถสิส้นนั่น นาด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 นานเอาอีกแล้ว ไปเที่ยวใสถามนั่นว่าไปเที่ยวใสมา ไปเที่ยวใสมาบอกแม่แน่ เบิ่งอดหลับอดนอนพี่น้อง เมืองเพิ่นอดหลับอดนอนมาเพิ่นไปเที่ยว ไปหาผู้สาว ไปเมื่อไป เมื่อนอนไป นอนแล้วเนาะนะ ไปเมื่อนอนไปลูกไป ไปเร็วๆ ไปเมื่อนอนลุกลุกลุกไปไป อ่ะลุกลุกย่างเมื่อเฮือนหุ่นไป เมื่อนอนไปเว้าน่ะไป ไปไปไปเมื่อนอนไป ไปไปเมื่อนอนไปเร็ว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 ไปเมื่อนอนไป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 เมื่อนอนไป น่ารักเสียเหลือเกิน ไปเมื่อนอนไปลูกไป ไปเมื่อนอนไปเร็วเร็ว เมื่อนอนเด้อ